ลุงกวงกลัวไหมครับ ลุงกลัวไหม
ไม่กลัวอะไร บ้าบอแล้วมึงอะ
ใช่ลุง
มีอะไรให้กลัว
ทำไมบ้านนี้มาที่นี่ไม่ได้เนี่ย มีแต่คนมาแล้วเจอกลัวไปหมดเอ้ยอะไรวะน่ะลุง
ดวงวิญญาณที่มันสิงร่างคน
มันสิงร่างคนแล้วก็ มาทำเหมือนที่เคย
ใช่
ผูกคอตายนะครับ
มันสิงร่างคนที่มีชีวิตอยู่ อย่างเช่นคนจิตอ่อน
มี ตัวอะไรไม่รู้นู่นนะ
เป็นต้นไปจะโดนสิงเป็นอันง่ายได้
โอ้ทุกคน
คนที่หวาดกลัวอะไรง่ายๆ
คนจิตอ่อนนี่ต้องระวังนะ เพราะว่าอาจจะโดนสิงร่างนะก็ต้องเตือนไว้ก่อนเลย แล้วอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ต้องมี
แน่นอน
คนที่เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ เอาละตอนนี้ลุงกวงจะทำพิธีแล้วนะครับ
เขาบอกว่าเขาทุกข์ทรมาน
แล้วเขามาผูกคอตายทำไมอะลุง เนี่ยชีวิตครั้งเดียวก็ มาผูกคอตายเองนะ
ความคิดสั้นชั่วคราว
แล้วก็ อ๋อคิดสั้นใช่ไหมครับ อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ คนเราเกิดมาครั้งเดียวนะทุกคน
เกิดมาครั้งเดียว กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมาโตได้ขนาดนี้เนี่ย ผูกคอตายไปเนี่ย บอกตรงนะไม่คุ้มเลย
ใช่ครับตกนรกอีกโอ้โห
จะบอกให้พวกที่ฆ่าตัวตายนะ จะตกนรกร้อย นานเลยโดนแบบทุกข์ทรมานอีกนาน
ต้องชดใช้กรรม
มันจะโดนลงโทษหนักกว่าคนที่ โดนฆ่าอีก
คือต้องวนเวียนใช้กรรมใช่ไหมลุง
แน่นอน
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กLAK นะทุกคนตอนนี้ก็ นี่ครับผมอยู่กับลุงกวงครับทุกคน
ฮัลโหล
นี่ครับก็ตอนนี้นะผมเนี่ยกำลังจะพาลุงกวงนะครับไปที่ผมเจอผีที่ตรงสะพานนะ
แน่นอน
ลุงกวงจะพาไปปลดปล่อยดวงวิญญาณใช่ไหมครับ นี่ก็ตอนนี้คือเที่ยงคืนนะครับผีเนี่ยกำลังออกเลยแล้ววันนี้เป็นวันพระนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย จะไปกับลุงกวง ลุงกวงบอกว่าเฮี้ยนมากๆเลยนะแค่เข้ามาก็สัมผัสได้แล้ว
เยี่ยมจริงที่ได้นะ สุดยอดเลย
ใช่ครับลุงกวง โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยต้องเดินไปไกลนะสะพานเนี่ยอยู่ข้างหน้านู่นเลย คือมีคนผูกคอตายนะครับ แล้วก็ดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ก็วันนี้ ตามที่ผมบอกเลยคือ จะพาลุงกวงมาแล้วก็ ทำบุญกุศลไปให้เขานะครับ ลุงกวง ตอนนี้มาถึงแล้วนะทุกคน ลุงกวงกลัวไหมครับ ลุงกลัวไหม
กลัวอะไร บ้าพอแล้วมึง
ใช่ลุง
มีอะไรให้กลัว
ถ้าไม่บ้านี้มาที่นี่ไม่ได้เนี่ย มีแต่คนมาแล้วเจอ กลัวไปหมดเอ้ยอะไรวะน่ะลุง
เฮ
นู่นน่ะบนสะพานอะ
้ยมึงเนี่ย
บนสะพาน
เป็นอะไรของมึง
เจออะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ ลูกตา
เฮ้ยเล็ก
ครับผม
มึงโดดลงที่นี่ได้ไหมอ่ะ
ไม่กล้าโดดอะลุง
ลองดู
เพราะสูงเลย
เอาหน้ามึงลองดู ไม่เป็นไร
โอ้โห มีปลาด้วย โดดไม่ไหวมั้งลุงสูงจัด
นะลองดู
ดู
ไม่ต้องห่วงถ้ามึงมีเมียแล้วเมียมึงมีผัวใหม่แน่
โอ้โหสูงจัด
ไหนอะปลา
เนี่ยลุงเจอไหม
ไหนอะ
ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะทุกคน
เออมึงจะเจอ
ปลาตัวเล็กนิดเดียว
เดี๋ยวนะ แล้วมันจะมีปลาสายใหญ่ด้วยนะ
ไหนลุง
นั่นนะ
นั่นเหรอ
ปลาเนินหรือเปล่า
มีปลาตัวใหญ่ด้วยนะลุงแกบอก
มาดูปลาหรือมึงจะมาดูดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณครับลุง
เอาให้นะ
นี่ก็ ลุงแกไปละ
จะล้ม
วันนั้นผมเจอตรงนี้ลุง
น้องแสงไฟใครมา
คนมาหายิงปลาหรือเปล่า อุ้ย ลุงห้อยเหมือนที่ ดวงวิญญาณห้อยขาอยู่ลุงวันนั้นอะแบบนี้เลย
มึงบ้าหรือเปล่า
ลุงกวงก็
สรรหาเปรียบเทียบ
จริงนะครับ
ไอ้ห่านี่
นี่ ลุงกวงไม่กลัวอะไรอยู่แล้วทุกคน
สรรหาเปรียบเทียบไปได้นะเนี่ย ไอ้เนี่ย
วันนั้นผมเจอแบบนี้เลยลุง โอ้ น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่า ลุงพอสัมผัสอะไรได้ไหมอ่ะ
อืม เนี่ยนะ มันมีดวงวิญญาณอยู่จริงๆ แต่ว่าที่พวกมึงเห็น นั่นเป็นคนเสียสติ
อืม
ไม่ใช่ดวงวิญญาณ
ไม่ใช่ดวงวิญญาณนะแต่มันมี
เพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ย มันออกมาหาไม่เจอเนี่ยได้ไม่นาน
อ๋อมันจะมาแวบๆใช่ไหมลุง
แน่นอน แต่ที่พวกเราเจอกันเนี่ยที่มันออกมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยคือ ดวงวิญญาณที่มันสิงร่างคน
อืม มันสิงร่างคนแล้วก็ มาทำเหมือนที่เคย
ใช่
ผูกคอตายนะครับ
มันสิงร่างคนที่มีชีวิตอยู่ อย่างเช่นคนจิตอ่อน
โอ้โหตัวอะไรไม่รู้นั่นน่ะ
เป็นต้นไปจะโดนสิงเป็นอันง่ายได้
โอ้ทุกคน
คนที่ หวาดกลัวอะไรง่ายๆ
คนจิตอ่อนนี่ต้องระวังนะ เพราะว่าอาจจะโดนสิงร่างนะก็ต้องเตือนไว้ก่อนเลย แล้วอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ต้องมี
แน่นอน
คนที่เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้ เอาละตอนนี้ลุงควรจะทำพิธีแล้วนะครับ ตอนที่ผมมานะครับผมได้ยิน ผมเนี่ยเจอเงาอยู่บนสะพานนะ แต่พอขึ้นมามันหายไปเลยทุกคน โอ้ย โคตรน่ากลัว
เขาบอกว่าเขาทุกข์ทรมาน
อืม แล้วเขามาผูกคอตายทำไมอะลุง เนี่ยชีวิตครั้งเดียวก็ มาผูกคอตายเองนะ
ความคิดสั้นชั่วคราว
แล้วก็ อ๋อคิดสั้นใช่ไหมครับ อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ คนเราเกิดมาครั้งเดียวนะทุกคน
เกิดมาครั้งเดียว กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมาโตได้ขนาดนี้เนี่ย ผูกคอตายไปเนี่ย บอกตรงนะไม่คุ้มเลย
ใช่ครับตกนรกอีกโอ้โห
จะบอกให้พวกที่ฆ่าตัวตายนะ จะตกนรกร้อย นานเลยโดนแบบทุกข์ทรมานอีกนาน
อืมต้องชดใช้กรรม
มันจะโดนลงโทษหนักกว่าคนที่ โดนฆ่าอีก
อืม คือต้องวนเวียนใช้กรรมใช่ไหมลุง
แน่นอน
เนี่ยลุงแกก็รู้หมดเลย แล้วลุงพอรู้จุด่ไหมครับ
แต คนที่ผูกคอเนี่ยมันเป็นคนสมัยก่อนนี่ที่นี่เนี่ย นานมาแล้วเนี่ย
อ๋อ เป็นคนแบบสมัยก่อนใช่ไหม แต่วันนั้นที่ผมเจอคงจะโดน มันไปเข้าร่างคนอื่นใช่ไหมอ่ะ
เขาเรียกว่าสิงร่าง
อ๋อสิงร่างคนอื่นแล้วก็มาทำพิธีกรรมเหมือนเคย โดนผูกคอตายนะเหมือนจะวนเวียน อืม
ไอ้พวกนี้นะมันอยากพูดอยากเกิด แต่คำว่าเกิดใหม่ เราต้องมาพูดคุยกับเขาแล้วก็
อืม
มันทำบุญใส่ให้เขาให้มาก เขาจะได้รับส่วนบุญ
อืม ได้ครับ ก็ วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ต้องมีตัวตายตัวแทน แล้วเขาบอกอยากมีบ้านอยู่อย่างเงี้ยศาลนะลุง ต้องทำศาลให้เขาอะผมว่า
อยากมีตัวตายตัวแทน
ใช่ใช่
อย่างนั้นมึงไม่ได้พูดได้เกิดเอาซะแล้ว
อืมใช่ลุง
ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ถ้าท่านยังอาศัยอยู่ที่นี่ ได้โปรด มาขี่หลังไอ้เล็กหน่อยได้ไหม
อุ้ยผมไม่เอาลุง ผมกลัว ขี่หลังผมเลยเหรออยู่ห่างๆได้ไหม
ขี่หลังไอ้เล็ก แล้วก็ไปส่งไอ้เล็กที่บ้าน
โอ้ไม่ต้องตามผมมานะครับ ขอ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น
ขอยืนห่างๆดูห่างๆก็พอครับ ไม่ต้องมาใกล้ๆผมเลย
เขาบอกว่าเขาอยากผุดอยากเกิด
อืม
แต่เขาผุดอยากเกิดไม่เกิดไม่ได้นี่เล็ก
อืมต้องมีแบบคนช่วยทำบุญนะทุกคน แล้วก็ซื้อแบบศาลพระภูมิมานะ
จะใคร ฆ่าตัว
เออ
เอง
ต้องหาศาลมาตั้งนะทุกคน
มนุษย์เราเนี่ยกว่าจะเกิดได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาซะเลยนะ
ใช่ครับลุง เขาก็อยากมีแบบ พื้นที่ของเขานะ เหมือนตรงนี้เหมือนเขาจะโดนกักบริเวณด้วย เพราะว่าวันนั้นผมเจอเนี่ยมีคนมาทำพิธีตรงนั้นนะ อาจจะโดนขังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหน
นั่นไง เขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนลุง ตรงนี้เหรอครับ เหมือนลุงแกจะเจอนะ
ทุกข์ทรมานเหรอ
ไม่รู้นะ ลุงกวงแกเจอ แต่ผมไม่เจอนะครับ
ถ้าเองทุกข์ทรมาน
ตอนลุงกวงกำลังสื่อสาร
เองก็อย่าไป หวัง ตัวตายตัวแทน เองคิดว่านำพาคนอื่นเสียชีวิตเนี่ย เองจะได้ไปผุดไปเกิดเหรอ ไม่จริงเลย คำว่าตัวตายตัวแทน เหมือนเองเนี่ยฆ่าของเขา ฆ่าเขาอยู่ มีเหรอที่เองจะได้ไปผุดไปเกิดเพราะว่า เอาคนมาตายแทนที่นี่ ไม่มีทางหรอก มันจะมีแต่การจองล้างจองผลาญไม่จบไม่สิ้น
ผมไม่เจอนะครับ
คนนั้นก็อยากเอาคืน
ตอนนี้
คนนี้ก็อยากเอาคืน
ลุงกวงกำลังสื่อสารอยู่
ไม่มีวันจบสิ้นสักที ดังนั้น เองจงปล่อยวาง และไม่ต้องมาคิดชั่วคิดร้าย จงคิดดีเข้าไว้อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อย เดี๋ยวยังไงเนี่ยข้าเนี่ยจะพยายามหมั่นทำบุญให้ ไม่ต้องร้องไห้ เอาเล็กมึงจะคุยอะไรก็คุย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำบุญไปให้นะ แผ่บุญกุศลไปให้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็จะอาจจะ ช่วยให้คนเนี่ยทำบุญให้แกเยอะๆนะครับ เพื่อจะให้แกเนี่ยไปผุดไปเกิดใหม่นะ เพราะว่าแกวนเวียนอยู่ที่นี่มานานมากเลย อย่างที่ลุงกวงแกบอกสมัยก่อนเลยแหละ รุ่นปู่รุ่นย่าเลยนะ แกคงไม่ได้ไปไหน แล้วก็แกเนี่ยบอกว่าถ้าทำศาลเนี่ยเหมือนว่าจะได้ที่อยู่ใหม่แล้วก็ มีอะไรดีๆนะ
นี่ถ้าโดนลงไปที่นี่เนี่ยมีแต่ตายกับตายเลยนะเนี่ย
ใช่ลุง ไม่รู้ว่ากี่ศพแล้วอ่ะที่เนี้ย
ลุงเงินโดนเนี่ยยังเสียสันหลังเนี่ยไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่ามาผูกคอตายมากระโดด ตรงเนี้ยตายกี่ศพแล้วไม่รู้นะทุกคนดู สูงมากผมเนี่ยเสียวขาสั่นเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนไม่รู้ว่า จะมีอะไรตามมาหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะทำบุญทำอะไรไปให้นะลุง ผมให้ลุงแกบอกเขานะ ปลาโคตรเยอะเลยลุง ตัวเล็กๆตัวเล็กอ่ะ นี่เป็นเขื่อนที่ น่าอยู่มานานแล้ว วันนั้นเนี่ยผมเนี่ยเจอ คนเนี่ยมาไหว้ที่นี่นะครับ นี่เจอไหมทุกคน มันยังมีเทียนอยู่เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงที่เขาเนี่ยนั่งนะที่ลุงกวงบอก เขานั่งตรงไหนอะลุง
ตรงนี้แหละ
อ๋อตรงนี้อะ
เขาไปแล้ว
เขาน่าจะแบบดีใจแหละที่เราเนี่ยมาเยี่ยมเยียนแล้วก็ จะทำบุญไปให้เนี่ย
อย่างน้อยคำที่ลุงพูดเนี่ยอาจจะทำให้เขาคิดได้มากขึ้น
อืมใช่ครับ
เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยมันจะตามหลังเขาไปตามหลังมึงไปนะ
แบบนั้นก็ดีเลย โอ้ย ไม่ต้องตามผมมาเลย อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมเนี่ยทำบุญไปให้ จะได้ไปผุดไปเกิดใหม่ เนี่ยตรงนี้มีทางขึ้นอยู่ทุกคน สะพานสูงเหมือนกันนะ
สูงสิไม่สูงได้ยังไงแล้ว
เขาอยู่ที่นี่มา ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วใช่ไหมลุง
ไม่ขนาดนั้นหรอก
อืม แล้วกี่
ต้องได้ประมาณ40 ปีที่แล้ว
แล้วผมได้ยินว่ามีเด็กอะมาจมน้ำหลายคนแล้วนะที่เนี้ย
ก็มีบ้าง
4-5 คนแล้วอะมาจมน้ำที่เนี้ย ผมไปฟังแบบ
อะไรเฮียนไงที่นี่เนี่ย
รุ่นปู่ พวกรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะ
ตอนคืนเนี่ยมีเสียงเด็กร้องบ้างเสียงผู้ใหญ่ร้องบ้างเนี่ย
เออ
มันก็เฮี้ยนไปแหละ
น่า
ไม่รู้จะแก้ไขยังไงเนี่ย
น่ากลัวมากเลยลุงขนลุกหมดแล้วอะ อืม ตรงนี้เลยนะที่ผูกคอตาย
ตรงนี้แหละ
เหมือนลุงกวงเนี่ยมาเทศให้ผีฟังเลย แต่คงจะเข้าใจนะพวกผีที่สถิตอยู่ที่แห่งนี้ คงจะ ได้ไปผุดไปเกิดสักที
ได้ไปโบสถ์ไปเกิด ไม่ใช่เรื่องง่ายเว้ย
ทำไมอะลุง ทำไมเหรอครับ มันมีหลายขั้นตอนใช่ไหม โอ้แล้ววันนี้ดาวเต็มฟ้าเลยครับทุกคน
ตามกาลเวลา เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ
อืมครับผม โอเคเดี๋ยวผมกับลุงกวงก็จะออกจากที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะมาทำบุญกุศลในเขาที่นี่นะ คงจะต้องเอาอะไรมาไหว้นะพวก หมูพวก อะไรสักอย่างพวกไก่พวกเป็ดเนี่ย มาไหว้ที่นี่นะ ไปลุงกวงเรากลับยังครับ
ไปเถอะ
มันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตอนนี้
มาคุยแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว
ไปครับลุง โอเคเดี๋ยวผมลุงกวงจะเดินทางกลับแล้วนะ ลุงเดินแบบนั้นลุงเจ็บขาแล้วครับ ใช่ไหม โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอตัวออกจากที่นี่ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ ดู เก่ามาก โอเค เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย ไปครับลุง รอผมด้วยลุง